ยังไงบ้างเดินทางจะมาถึงเลยครึ่งทางมาอีกนิดนึงแล้ว feedback เป็นยังไงบ้าง
ก็
ดีครับตอนนี้ตอนนี้เราผ่าน
ดีดี
อี พี เก้า กันมาแล้วครับ ก็มันเป็น อี พี ที่ผมว่าเข้มข้นที่สุดในเก้าในเก้า อี พี ที่ผ่านมา เพราะว่ามันเริ่มเปิดปมเริ่มเฉลยว่าปืนเริ่มรู้จักทะเลแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ความรักมันเริ่มอิ่มตัวฟูแบบชัดเจน แล้วก็อยากให้ทุกคนรอดูติดตาม อี พี สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง ด้วยว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ผ่านเข้มข้นไปแล้วแต่ว่าหลังจากนี้ยังเข้มข้นอยู่ใช่ไหม
ครับ
แน่นอนครับ แน่นอน
เพราะซีรู้สึกว่า อี พี สิบเนี่ยมันมีความแบบ contrast กันอยู่คือถ้าใครที่ดูมาจนถึงแบบ อี พี เก้า แล้วก็ยังลุ้นอยู่ว่า อี พี สิบ จะเป็นยังไง แล้วเป็น อี พี ที่พิเศษพอสมควรเพราะว่าเป็นสีพิเศษด้วยอ่า
ใช่
เราแต่กังวลไหมตอนแรกคนดูอาจจะคิดว่าอาจจะงงๆเขาข้ามโลกมาแล้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอคนดูเข้าใจเหมือนเราโล่งไหม
โล่งโล่งนะโล่ง <laughs> ก็
เอ่อผมว่าผมว่ามีบางส่วนที่ก็ก็งงแต่ว่าเขาก็เข้าใจในเส้นเรื่องเส้นเรื่องของความรักอยู่
เออ
เพราะว่าเรื่องนี้ที่จริงมันก็เป็นแค่การข้ามโลกมาแล้วก็คุยกันสองคนเป็นการ conversation ของคนของคนสองคนเป็นความสัมพันธ์ของคนสองคนซะส่วนมาก แต่ว่าเออมันไม่ได้เล่าไปถึงโลกของอีกโลกอีกใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมคิดผมเลยคิดว่าคนดูพอดูไปสักพักหนึ่งเขาน่าจะเข้าใจได้ง่ายครับ
เพราะว่าเราก็คงตามอ่าน feedback คุยกับแฟนๆบ้างว่ามีทั้งงงทั้งเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่เราก็อ่านเราก็อ่านเหมือนกันใช่ แต่ว่าเอาจริงบางส่วนที่ยังงงอยู่ผมว่าก็อาจจะมี
เออ
ก็อาจจะมีครับ
เออ
แต่ว่าก็เชื่อว่าอาถึงถ้าคนยังงงกับการสลับโลกอยู่ก็ขอให้เขามาโฟกัสกับความสัมพันธ์ของตัวละครแล้วกัน
อ่ะถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ของตัวละครมันก็สัมพันธ์กันทุก อี พี เลยนะเราสองคนน่ะ
ใช่ ครับ
ไม่แตะหน้าก็แตะตัวเออ
อ๋อ skinship ใช่ไหมครับ
อ่ะเรา
อ่า
ใช่เรา ship เยอะมากเลยนะ
แต่ว่ามันจะมีเหตุผลของตัวละครอยู่ในแต่ละซีนที่ผมที่ที่ที่พี่เอ็กแกพยายามเล่าครับ
เรางงไหมเพราะมัน ship ตั้งแต่ อี พี แรกๆจน อี พี ล่าสุดก็ยัง ship กันอยู่แล้วมันก็จะเปลี่ยนวิธีการ ship ไปเรื่อยๆนะ
แต่ว่าผมเชื่อว่า อี พี หลังๆ การ ship ของของตัวละครเนี่ยมันจะเริ่มลึกซึ้งขึ้นมันจะไม่มันไม่ได้เป็นเชิงหยอกล้อเหมือน อี พี ต้นๆ แต่ว่าจะเป็นในเชิงที่ลึกซึ้งแล้วก็เป็นความ real มากขึ้น
จริงจังมากขึ้นจริงจังมาก
จริงๆซีเขินไหมมันต้อง ship กันตลอดเวลาแล้วมัน ship แล้วมันคือใกล้ชิด
ไม่แค่มองตาเฮียผมก็ไอ้นี่แล้ว <laughs> คือพอเวลาแกเล่นอ่ะแกก็จะแบบชอบมองตาผมแบบบ่อยๆจนผมแบบเฮ้ยเฮียพักบ้างก็ได้
ทำไมอ่ะ
ยังปรับตัวยังปรับตัวไม่ได้เหรอคะตอนนี้ยังเขินอยู่เหรอคะ
<laughs> ก็มีบ้างครับมีบ้างมีบ้าง
ก็เขินตัวอะไรเนี่ยจิมมี่
ไม่รู้แกแกก็เป็นอย่างนี้ผมก็
เออ
อ้าวแล้วแล้วอย่างฉากที่เราบอกรักเขาล่ะเราไม่เขินหรอ
<laughs> เรา ไม่เขินนะเรารู้สึกว่าอ่าเราบอกด้วยความแบบข้างในของทะเลจริงๆมันเลยแบบเออบอกได้เต็มเปี่ยม
เออ
ใช่ครับ
แต่ซีนนั้นเป็นซีนที่ถูกพูดถึงค่อนข้างเยอะเลยนะเออกับ
แล้วก็ผมรู้สึกว่าการบอกรักแบบมันไม่มีประโยคบอกรักนะแต่ว่ามันเป็นการแบบเชิงทำให้เขารู้สึกจริงๆว่า ความหมายของเราข้างในอะว่ามันเป็นยังไง
อืม
ใช่
ที่บอกไม่เขินนี่คือด้วยความที่ชีวิตจริงเราแบบสนิทกันด้วยป่ะ
ผมว่าสนิทครับสนิท
ครับก็สนิทครับ
มันทำให้การทำงานของเรามันค่อนข้างง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นด้วยใช่ครับ
ใช่
เพราะตอนแรกคิดว่าซีเขินซิกแพคเขาเพราะว่าหมอจิมเขาจะถอดตลอดเวลา
<laughs>
เราเขินมาจริงๆแล้วว่า
อืมผมว่า <laughs> ไม่เพราะปกติผมก็แบบเวลาอะไรแบบก็ถอดเสื้อกันบ่อยพอสมควรเนาะ
อืม
เออมันก็มีซีนถอดเสื้อกันเยอะใช
เออแต่อย่างเห็นบอกว่าหมอจิมถ้าต้องออกก็คือจะต้องซิกแพคจะต้องซิทอัพจะต้องอะไรตลอดเวลาก่อนเข้า
่
อ๋อไม่ครับ
อืมไม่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 
ไม่ครับแต่ว่าถ้าเรื่องเรื่องหุ่นเรื่องอะไรผมเตรียมตัวมาตั้งแต่ก่อนเปิดกล้องประมาณ สามสี่ เดือนแล้วครับเรื่องการคุมอาหารการออกกำลังกายผมเปลี่ยนแผนทุกอย่างในผมเปลี่ยน
อ่า
schedule การใช้ชีวิตของผมหมดเลยไม่ว่าจะการกินการออกกำลังกายหรือว่าการนอนอะไรเงี้ยเพื่อ
แกคุมอาหารมาหกเดือนแล้วอะยังไม่หลุดเลยเพิ่งจะมาหลุดตอนเลิกกองเอ้ยตอนตอนปิดกล้องอ่า
อ่าใช่ตอนนี้เพิ่งเริ่มคลายๆออกมาบ้างเพราะว่า
อ่าใช่
ด้วยตัวละครมันเป็นเป็นซูเปอร์สตาร์เราก็จะต้องพยายามทำไงก็ได้ให้กายภาพของเราอ่ะใกล้เคียงของความเป็นซูเปอร์สตาร์ให้ได้มากที่สุดก็อย่างหนึ่งก็คือเหตุผลหลักๆของผมก็คือเพื่อทำให้คนดูเชื่อให้ได้ว่าตัวผมที่เล่นเป็นปืนเนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์จริง
อืม
เออแต่เราไม่เขินใช่ไหมเพราะเราถอดเกือบทุก อี พี เลยนะ
ๆอ๋อไม่ครับ
เออ
แต่ว่าเวลาแฟนๆเราแคปรูปมาลงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เขินใช่ไหม
ไม่นะฮะก็
เออ
เออ
แต่พี่ว่าซีดูเขินแทนนะดูหน้าซี
ยิ้มไม่หยุดเออ
เปล่าครับบอก
อ่ะแล้วปืนเขินนะ
ผมว่าผมไม่เขินนะเพราะว่าเราก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าบทมันจะต้องทำแบบนี้คือเราก็อ่านบทมาแล้วก็พอพอทราบอยู่แล้วแล้วก็พอภาพที่มันออกมามันเป็นภาพที่เราพอใจคืออาหุ่นเราเราปั้นหุ่นมาเพื่อเรื่องนี้แล้วพอคนพอคนแคปหรือว่าเอาลงไปมันมันไม่ได้เป็นภาพที่ดูน่าเกลียดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราจากที่เขินเราดีใจมากกว่าที่เออคนดูเขาเขาเขาชื่นชอบในตัวละครใช่
แล้วอย่างซีอ่ะเขินแทนเขาไหม
ไม่ไม่ก็ก็ดีใจกับแกเพราะว่าแกเต็มตัวร่างกายพอสมควรแล้วผมรู้สึกว่าอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่แกควรได้รับ
อืม
ก็ผมก็เห็นแล้วเออหุ่นแกเท่จริงๆก็คือพยายามฟิตตามอยู่แต่ว่ายังไม่ทันยังตามไม่ทัน
ไม่ได้อะไรเลย
น้องก็น้องก็น้องก็ฟิตในแบบของน้องครับแต่ว่าด้วยตัวละครของทะเลเนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้องไปแบบฟิตหุ่นถึงขั้นแบบซูเปอร์สตาร์ขนาดนั้นแต่ว่าถามว่าซิกแพคน้องมีไหมมีครับ
<laughs> ยังตามไม่ทัน เออใช่
เออ
มีฮะ
ไม่อย่างนั้นถ้าไม่พูดถึงพี่พูดถึง costume ที่เราใส่เราคิดว่าในชีวิตจริงเราจะใส่อย่างนั้นไหมข้างบนสีส้มข้างล่างสีเขียว
อ๋อ โอ้ผมคงผมคงไม่กล้าใส่เพราะว่าแบบเออสีมันแบบฉูดฉาดเกินไป
เออ มันเจ็บมากเลยนะสีอะ
เจ็บแล้วผมรู้สึกว่าถ้าถ้าเป็นผมอะปกติก็แต่งตัวแบบเสื้อยืดแบบสีกลมกางเกงแบบขาสั้นปกติเพราะตัวเองอะร้อนอยู่ด้วยเพราะ costume แต่ละอันเนี่ยคือโอ้โหหนามากคือ
เหมือนถ่ายในเมืองหนาวอะ
ใช่คือเอาจริงๆผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนจริงๆนะพอเราข้ามโลกไปอะคือมันมันคืออีกมิติหนึ่งมันเลยทำให้แบบเสื้อผ้าของเราเลยเปลี่ยนไป
ไม่หิมะตก จริงๆมันมีความกังวลไหมว่าเออสีนี้มันจะเข้ากับเราไหมกางเกงนี้มันจะ
ตอนนั้นไม่คิดนะ ตอนนั้นคิดว่าร้อนอย่างเดียวเลย ร้อนร้อนมากๆคือแบบ
เออเออเออ
ก็แต่พอออกมาแล้วเราเรารู้สึกว่า เอ้ย มันสวยดีคือด้วยแต่ละ อี พี มันเป็นบ่งบอกถึงสี มันเลยทำให้แบบเรารู้สึกว่า อ๋อ แบบพี่เอเขาต้องการแบบนี้นี่เอง ใช่ก็เลยเข้าใจ
ก็เลยติดมาใส่ในชีวิตจริงไหม
มีนะมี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 บ้างมีบ้าง
ผมยังติดบางส่วน
ยังไงเราบอก
ก็ผมจะพยายามเล่นกับกิมมิคของสีแต่ละตอนอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมก็พยายามถ่ายรูปอ
<laughs> อ่าใช่ใช่
c เซสซอรี่ของผมที่เป็นสีอะไรต่างๆในตอนเพื่อจะได้บอกแฟนคลับว่าเอ้ยวันนี้สีนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แต่มันอยู่อีกโลกนึงมันก็เลยการแต่งตัวทุกอย่างมันก็เลยดูแตกต่างจากโลกที่เราอยู่ปัจจุบันไปเลย
แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าจะต้องมีคนบนโลกใบนี้ที่แต่งตัวเหมือนทะเล
เออ
มันจะต้องมีคนแบบนั้นอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นแบบ
ผมว่ามีผมว่ามี ใช่
colorful อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะฝากเหลือกี่อี
ซีรีส์เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะ
พี
ครับ
มีแบบเซอร์ไพรส์ด้วย เออ
อ๋อเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เลยครับผมยังไม่รู้เลยฮะ
ซีรีส์ไงตอนตอนจะจบไง
<laughs> ตอนจบตอนจบมีไปดูในโรง
อ๋อ
อ่าครับก็ vice versa นะครับ
อ๋อนั่นคือเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
อ่าก็ <laughs> ก็ก็
<laughs> อ่า
vice versa ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ รักสลับโลกก็ อันนี้ครับ เอาใหม่ไหมครับ เอาใหม่ครับเอาสามก็ฝากซีรีส์ vice versa ด้วยนะครับ รักสลับโลกก็มาถึงโค้งสุดท้ายและ อี พี ที่ สิบ แล้ว เหลืออีก สอง อี พี ก็จะตัดสินแล้วว่ามันจะเป็นยังไง ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ตอน สองทุ่มครึ่ง แล้วก็ YouTube นะครับ ก็ฝากด้วยครับ
แล้วก็ฝากเพลงประกอบซีรีส์ด้วยนะครับสี่เพลงตอนนี้ปล่อยออกมาครบแล้วนะครับเพลงแรกก็เป็นเธอใช่ไหมของซีนะครับเพลงที่สอง The Key เพลงของเราสองคนนะครับเพลงที่สามคือไม่ชัดเจนของน้องอินดี้นะครับแล้วก็เพลงที่สี่เพลงของผมเองนะครับ By My Side มีเพียงเธอครับสามารถรับชมได้ทางที่ จี เอ็ม ที วี Record ครับ